สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นรูบิกสามคูณสามนะคะ ก็ได้สับไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวมันน่าจะมีสิบขั้นตอนนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ อย่างแรกเราจะต้องทำให้ขาวล้อมเหลืองอย่างนี้นะคะ เป็นตัวบวกอย่างนี้ โดยเราจะหาสีขาวที่อยู่ในสี่ตำแหน่งนี้ แต่สีตรงเนี้ยไม่ต้องไปสนใจมันนะคะ ก็เราจะทำให้เป็นแบบนี้ได้เลยนะคะ ขาวล้อมเหลือง ก็ซึ่ง หาสีขาวที่อยู่ในตรงนี้แถบนี้นี่เจอแล้วก็บิดขึ้นได้เลย ตรงนี้เจอแล้ว บิดขึ้น ตรงนี้ บิดหน้าแบบนี้ บิด บิดหลบนะคะ ถ้าไม่หลบแล้วเราบิดขึ้นมันจะไปทับตัวที่เราทำไว้แล้ว ก็คือเราต้องบิดหลบนะคะ จะได้แบบนี้เราก็บิดขึ้นเลยนะคะ นี่ตรงอยู่ตรงนี้ บิด บิดหลบนะคะ บิดขึ้น ต่อไปนะคะ ขอโทษนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำให้ จะทำให้ขาวล้อมขาวนะคะ แบบนี้ ซึ่ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนั้นมันขาวเต็มนี่หว่า เราจะทำให้ขาวล้อมขาวแบบนี้นะคะซึ่งเราต้องทำให้ ขอโทษนะคะ เราก็ต้องทำให้ ก็คือเราเราจะทำให้ขาวล้อมขาวใช่ไหมคะ เราก็บิดขาวลงมาเลย แต่ก่อนที่เราจะบิดดูก่อน เอ่อ สีน้ำสีเขียว สีขาวอยู่กับสีเขียว ทุกคนก็ต้องบิดให้ไปตรงกับแกนสีเขียวมันจะได้แบบนี้ใช่ไหมคะ ก็บิดลงมาเลย จะได้แบบนี้ ส้มตรงอยู่แล้ว บิดลงมา สีแดสีแดง บิดให้ไปตรงกับแกน แล้วบิดลงมา น้ำเงิน บิดให้ไปตรงกับแกน มันจะได้แบบนี้นะ แล้วบิดลงมา มันจะได้เป็นตัวบวกแบบนี้ ต่อไปเราจะทำให้ขาวเต็มพื้นที่ข้างล่างนี้ ซึ่งเราจะทำให้สีทุกสีตรงเนี้ยเป็นแถบเดียวกันแบบนี้ด้วยนะคะ ก็คือ มาดูตรงนี้ สีขาวอยู่กับสีส้ม บิดให้ไปตรงกับแกนสีส้ม มันจะได้เป็นเฉียงๆแบบนี้นะคะ ก็เราต้องบิดอย่างนี้นะคะ ขึ้นทางซ้าย บิดขวา แล้วก็บิดลงนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ถ้ามีกรณีใดอยู่